สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับวัคซีนนะครับที่ได้ฉีด ผมห่างหายไป2 วันนะครับ ตั้งแต่วันอังคารพุธวันนี้อะไรวันพฤหัสก็3 วันพอดีครับ คือจะเริ่มยังไงดีอะโดยปกติแล้ว ผมเป็นคนที่กลัวเข็มมากครับ กลัวคือขนาดกลัวมากเปรียบเทียบใครเอาปืนมาจ่อหัว ผมไม่กลัวเท่าเอาเข็มมายื่นให้ผม ผมเป็นคนกลัวมากแต่ว่าไอ้โรคโควิดนี่มันมาแรงซะเหลือเกิน ผมก็เลยต้องฉีด แล้วก็ยืนยันอีกทีนะครับไอ้ที่เป็นดราม่าที่ประเทศไทยที่อเมริกานู่นนี่นั่นน่ะที่นี่ก็ฉีดฟรีครับ ผมก็ได้เบอร์ NNS มาเสร็จแล้วก็ใส่ information แต่มันจะเป็นช่วงนะครับก็จะฉีดให้key worker อย่างเช่นคนที่ทำงานในโรงพยาบาล คนแก่ แล้วก็ตามอายุมาเรื่อยๆ ส่วนผมนี่วัยรุ่น ผมได้ช่วง ผมอายุ 41 ย่าง 42 ครับ ก็เลยเพิ่งมาได้ พอได้ปั๊บผมก็ใส่ information เข้าไป ก็นัดวันได้เลยคุณจะไปฉีดภายในวันนั้นเลยก็ได้ แต่ผมก็เลยว่า เออ คือพรุ่งนี้วันศุกร์ผมก็ต้องไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวเวลหลังจากทำงานมาเนิ่นนานนะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ ก็เลยนัดวันอังคารที่ผ่านมา ไปถึงก็เข้าคิวปกตินะ ผมได้บ่าย 3:20เข้าคิวเข้าแถวกัน เสร็จแล้วก็ถามว่าคุณมี booking information ไหมอะไรประมาณนั้น ผมก็ยื่นให้เขาก็รอคิวแป๊บเดียวเข้าไปปั๊บก็นั่งรอ ไปถึงนั่ง ก่อนจะถึงคิวผมอ่ะ ผมก็หันไปมองในห้องนะ เป็นคนกลัวเข็มครับ แล้วก็เออหมอฉีดยาเข็มเล็กนิดเดียว แต่ผมก็รู้สึกขาสั่นแล้วโอ้ยกูต้องตายแน่ๆสักพักผมก็ต้องอะคิวคุณแล้วนะครับ คุณคำรณพูดภาษาอังกฤษ ผมก็เข้าไปปั๊บหมอก็สอบถาม information เล็กน้อยนะว่าเออคุณแพ้ยาอะไรไหมคุณมี symptom เกี่ยว มีอาการเกี่ยวเป็นหวัดมาก่อนไหม7 วันนี้มีอาการอะไรบ้างนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วก็ผมว่าผมไม่มีอาการอะไรเลยครับ แต่อย่างเดียวที่ผมอยากจะบอกคุณพยาบาลนะครับ หรือว่าคุณหมอ ผมเป็นคนกลัวเข็มมาก เนี่ยดูขาผมมานั่งสั่นแบบเนี้ยผมให้ดูเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เจ็บมากเราเอาถลกแขนเสื้อขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาปาดจึ๊บปุ๊บคือก็ฉีดโคตรเร็วเลยครับ คือเหมือนครึ่งวินาทีเหมือนเอานิ้วไปแบบเนี้ยประมาณนั้นนะครับ เสร็จไปปั๊บผมก็ว่าอ๋อแล้วก็ถามว่า ผมถามเขาก่อนว่าเอาเสร็จแล้วเหรอก็บอกว่าใช่ it's not just bad right ผมก็เออใช่ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย เสร็จแล้วก็บอกผมว่า เดี๋ยวเนี่ยวันก็ให้บัตรมานะครับ การ์ดผมอ๋อไม่ได้อยู่ในอยู่ข้างบน เป็นเหมือนนามบัตรนะครับ แล้วก็มีชื่อของเรา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณมาฉีดเข็มที่สองเข็มที่สองผมก็ วันที่ 20 July ครับ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา กรกฎาครับ 20 กรกฎาทีนี้หมอก็ย้ำด้วยว่าเข็มที่สองนี่สำคัญกว่าเข็มแรก คือเข็มแรกเนี่ย ฉีด 65%เป็นเชื้อไวรัส คือจะบอกก่อนว่าที่ผมฉีดเข้าไปวัคซีนตัวนี้ชื่อ Astra Zeneca ตัวนี้ผลิตในอังกฤษนะครับ แล้วก็การขั้นตอนผลิตเราก็ไม่รู้ผลิตยังไง แต่ที่รู้ว่าคือเขาเอาเชื้อโควิดนี่แหละ เอามาทำหมัน แล้วก็ฉีดไปในคนเพื่อเป็นภูมิต้านทานต่อโรค สมมติในเข็มแรกที่ผมฉีดไป 65%เนี่ย คือถามว่าผมยังมีโอกาสติดโควิดหรือไม่ติดครับ แต่ว่าคือไม่ตาย ไม่ตายแล้ว คืออาการจะดีขึ้นแล้วเข็มสองเนี่ยจะปิดจ็อบคือทุกอย่างโอเค ทีนี้เรามาพูดถึงหลังจากฉีดกันนะครับ หลังจากฉีดคือหมอก็แนะนำแล้วว่า เออ ถ้าคุณมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวตัวร้อนก็คือให้กินยาพาราเซตามอลนะครับ 4 ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง ก็ผมมาถึงผมก็กินเลยนะ กลับมาจากนั้นก็มาถึงบ้านก็กินไป1เม็ดหลังจาก1เม็ดตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับ4ชั่วโมงก็1เม็ดก็ผมกิน4โมงเย็นนะ5 6 7 8 2ทุ่มผมก็กิน เที่ยงคืนกินตี 4มารุ่งกิน แล้วตื่นมา8โมงเช้าผมว่าเออ ไม่ต้องกินละมั้งรู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไร เพราะตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยป่วย10เกือบ20ปีนะผมไม่เคยป่วย ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร อีกอย่างมีพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันที่ยอร์กนะครับเขาก็รุ่นแม่นะครับ เออเขาก็มีโรคประจำตัวเขาฉีดมาเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร ผมคิดว่า เออ กูคงไม่เป็นไรมั้ง ประมาณนั้น ผมก็เลยไม่กินไอ้8โมงเช้านะสมควรที่จะกินหนึ่งชุด ผมไม่กิน รู้ไหมว่าวันที่สองอาการผมเป็นยังไง มันจะรู้สึกแฟนบอกนะ ตัวผมเนี่ยจะร้อนอย่างกับไฟลุกร้อนมาก แต่ในความรู้สึกผมในกระดูกผมว่าผมหนาว หนาวคอแห้ง หมอก็บอกกินน้ำเยอะๆผมยังจำคำนั้นได้แล้วกินน้ำเยอะๆจนผมเพ้อเพ้อฝันว่ามีคนเอาขนมเค้กมาให้สามชิ้น บอกว่าผสมยามาแล้วให้กินกินเสร็จเดี๋ยวตามเขาก็พาไปอยู่บ้านใหม่ประมาณนั้นเนี่ยตกใจตื่นผมบอกว่าตัวเองว่ากูไม่ไปกูไม่ไปเลยว่าไอ้เหี้ยกูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอกลัวหรือว่าเพ้อหรือว่ายมทูตจะมาเอาชีวิตเออประมาณนั้น เสร็จแล้วตื่นขึ้นมา บอกแฟนว่าเออหิวแฟนทำข้าวต้มให้ ก็กินยาเพิ่มไปรักษาตัวเอง จนวันนี้เมื่อคืนก็กินยานะ4ชั่วโมงชุด4ชั่วโมงชุด จนรู้สึกว่าตัวเองโอเค วันนี้ กินยังว่าจำไม่ได้ <laughs> กินอ๋อกินแล้วกินนะ แต่รู้สึกว่า fresh นะครับ อาบน้ำเนี่ยรู้สึกอาบน้ำรู้สึกหิวอยากกินอะไรแปลกๆลุกขึ้นมาก็ เออ รู้สึกดีขึ้น คิดว่าตอนนี้ไอ้วัคซีนคงจะมาทำความรู้จักกับร่างกายเราแล้ว คือที่พูดมามาเล่าให้ฟังมานี่ไม่ได้โอ้อวดหรืออะไรนะครับ คืออยากจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเวลาคุณฉีดอ่ะ กินยาดักไว้ก่อน หรือว่าหลังจากฉีดกินยาเลยทุก4 ชั่วโมง ถ้าให้ดีเสริมไปด้วยฟ้าทลายโจรแคปซูลนะครับ ผมกินฟ้าทลายโจรไป มันกินแล้วเหมือนมันไปขับสิ่งไม่ดีออก ผมเหงื่อแตกที่นอนนี่เปียกแฉะไปหมดเลย ทุกครั้งที่กินสองครั้ง จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่ต้องคิดมากคือผมยังกลัวเข็มที่สองเขาบอกว่าเข็มที่สองหนักกว่าเดิมเผลอๆแชมป์อาจจะป่วยนานกว่านี้ มีเล่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับเนี่ยผมหายไป3 วันแล้วเนี่ยที่บ้านที่เมืองไทยก็รู้ว่าผมฉีดวัคซีน เพื่อนบางคนที่สนิทก็เป็นห่วงนะส่งข้อความมาแม่หนูโทรมาวันนี้เอออยากรู้ว่าเป็นไงบ้างยังมีชีวิตอีกไหม <laughs> ยังไม่ตายครับแต่ขอบคุณนะครับที่สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกินยาแก้ปวด ยาลดไข้ดื่มน้ำเยอะๆ หลังฉีดหรือกินก่อนฉีดดักหน้าไปเลยครับ ตอนแรกแชมป์อวดดีไง10 กว่าปี20 ปี กูไม่เคยป่วยกูแข็งแรง สุดท้ายเกือบตาย จันฉีดเมื่อวานค่ะวันนี้ก็ไข้ขึ้น นั่นไง เห็นป่ะฉีดที่อังกฤษหรือว่าที่เมืองไทยครับ แนะนำให้กินไอ้ฟ้าทลายโจรเสริมไปด้วยนะครับ มันจะขับเหงื่อออกมาแล้วมันจะรู้สึกดี นี่ตอนนี้ผมกินข้าวได้แล้วหิวมากเนี่ย เดี๋ยวก็จะออกไปหาอะไรทานข้างนอกแล้ว อยู่ติดเตียง3 วันอวดดี คิดว่าตัวเองแข็งแรง นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อังกฤษAstra Zeneca แน่นอน กินยาฟ้าทลายโจรเสริมไปด้วยยิ่งดีนะครับ มันจะได้ขับเหงื่อออก อย่าหยุดกินยาอย่างน้อยต้อง2 วัน กิน4 ชั่วโมงครั้งตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะ4 ชั่วโมงปั๊บกิน4 ชั่วโมงปั๊บกิน วันนี้มีเข็มสองคุณแม่เป็นไงบ้างเออคุณพี่นิวเป็นไงบ้างได้เข็มสองเห็นฉีดวันเนี้ย คุณแม่ไม่คุณพี่นิวไม่แพ้บ้าง อีกอย่างนะคนไทยอ่ะเข้าใจผิดมาตลอดโดยปกติว่ากินยาพาราทีละ2 เม็ด3 เม็ดไม่จำเป็นนะครับ กิน1 เม็ดหรือ2 เม็ดค่าเท่ากัน ยกเว้นน้ำหนักมันจะมีเกณฑ์อยู่แบบนี้สมมติว่าคุณน้ำหนักไม่เกิน60 กิโล แล้วพาราเซตามอล500 กรัมนะ ฉีดตัวไหนนะ ผม พี่เอก ผมฉีด Astra Zeneca ครับ ของอังกฤษกับของออกฟอร์ด ของจีนอย่าเพิ่งไปฉีดนะครับ อันตราย นี่เมืองไทยได้ข่าวว่าเขาเอาจอห์นสันเข้ามา อาจจะเข็มละ 1,000 มั้ง เห็นน้าผมบอกนะ ทีนี้กินพาราแล้วก็ไอ้ฟ้าทะลายโจรดักไว้ เชื่อผม แล้วมันจะไม่เจ็บปวด ผมไม่เคยนึกถึงตายนะ แบบ โอ้ อาการหนักมาก แบบสั่นสะท้านเลย แต่ตัวเรานะ แฟนจับดูร้อนอย่างกับไฟ ตรวจไอ้ temperature นะครับ ขึ้นเยอะมาก เกือบ 50 นะครับ ความร้อน ขึ้นเยอะมาก แต่ในความรู้สึกเราข้างในอ่ะ เราไม่รู้ว่าร้อน เรารู้สึกว่าอุ่น แต่ในกระดูกอะมันจะหนาว คือวัคซีนมันทำปฏิกิริยากับร่างกายเราครับ ให้มันรู้จัก โอเคนะครับ ขอฝากทุกคนให้คิดด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อผมเถอะ อเมริกาหรืออังกฤษเขาฉีดฟรีครับ เพราะเขารักประเทศชาติเขา ไม่ว่าใครมาเหยียบแผ่นดินนี้ เขาให้ฉีดหมดนะครับ นะ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ